สวัสดีครับ พาพี่น้องมาออกกำลังกายอีกแล้วพี่น้อง จะคงหลายมือแล้วเนาะ ครบรอบพี่น้องเลยกองจึมบึ้มคือเก่าคือบ่าวเพชรวานน่ะ ข่อยกินรอให้มันได้หลายอาทิตย์หนึ่งซักสองเทียซักเทียเดียวพอ อืมนะ ซักให้ลูกซักให้เมียพร้อม ซักให้ผัวนำพี่น้องเลย สวัสดีครับทางคุณยายเรามาเอาหญ้าแล้วพี่น้อง คอยบอกเราเมื่อเช้าเราพาผัวเรามาเอาแล้ว เราตัดเอาหมดเลยแถวนั้นน่ะ ไปครับ อ๋อ ซ่อมง่ายๆสิหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันเข้ากันกับผงก่อน ล่างอันนี้ออกก่อน ตามที่กิ่งมันต้องแช่แฟบไว้จะประมาณสิบนาทีก็ได้ แต่ว่าเพชรปั่นไปเลยสิบนาทีสะอาดขึ้นกัน ล้างสองน้ำอบเลย ปั่นที่ไม่นี่นะพี่ของพี่น้อง นี่ก็ปั่นมาเป็นว่า พอสิบกว่านาทีแล้ว เป่งน้ำออกวันนี้ อืม เป่งน้ำออกแล้วค่อยกระซีน ล้างสองน้ำดอกอบ ผ้าเขาเรียกผ้านุ่มผ้าหอมบ่พี่น้อง เอาพี่น้อง โอ้เขาลืมเอานี่เขาลงไปซัก ใส่ผมอีกก่อน <laughs> บังหัวลาดเขาลืมเอานี่เขาไปซักพี่น้องเลย เอาผมยังดอก ใส่อีกมือหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องจังว่าที่คอยเป้งน้ำออกเนี่ยคอยกะจีไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งเนาะพี่น้องกันจะบอกให้พี่น้องฟังอีกก่อน ก็มีพี่น้องมันถามข่อยอยู่ว่าบ่าวเพชร เจ้าเห็นคอมเมนต์เจ้าก็เดี๋ยวมาตอบที่ตลอดเนาะมันบ่จบบ่สิ้นเด้เพิ่นว่าคอยขอบคุณในหลายใหญ่แต่ข่อยก็บอกเราได้ว่า ถ้าคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นคุยแบบว่าตามข่อยเฮ็ดคลิปหยังจังข่อยซักผ้านี่ก็ท่วงก็ว่าข่อยเฮ็ดสกปรกข่อยบ่ได้ว่ากันพี่น้องมันเรื่องอยู่ในคลิปเนาะ รับฟังความเห็นหมดแต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้เขาต้องตอบได้ใหญ่จะต้องเข้าใจครอบครัวเขานำเนาะ เพิ่นว่าจั่งซี้ เวลาพ่อไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าไปกินข้าวนอกบ้าน มันก็เอาลูกมันขังไว้ในรถนั่นแหละ ลูกมันไม่ได้ไปโรงเรียนหรอกว่าซั่นพี่น้อง ขังไว้ในรถนั่นแหละโอ้ยเว้าคือไง กดไลค์กันเป็นร้อยเจ็ดสิบแปดสิบพี่น้องลองคิดเบิ่ง คิดเบิ่งแล้วบ่ให้ข่อยมาเฉยไปเลยบ่ได้เด้ คนที่มองกับมองอยู่จั่งซั้นล่ะในเมื่อเพิ่นเว้ามากับถือว่าต่างว่าเป็นคอนเทนต์ซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเว้าอีหลีหรือเพิ่นเว้าคอนเทนต์หยังก็ตามถ้าข่อยก็อยากตอบถึงเพิ่นบ่ฟังมันก็เข้าหูเพิ่นเนาะพี่น้องต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องนะถ้าไม่โดนของตัวเองไม่รู้นะความรู้สึกเรามี ในเมื่อเขาถามมาเราก็ต้องตอบไปว่ามันไม่จริง พูดว่า ซ้ำเป็นร้อยร้อยครั้งว่ามันไม่จริง เขาก็ต้องเอาไปโรงเรียนเพื่อการศึกษาลูกไปสิไปขังไว้ในรถ ลูกไว้ขังมันบ่อยู่อยู่แล้ว มันออกมาอยู่แล้วเด็กน้อยนะมันบ่อยู่หรอกในรถนะนอกจากนอนหลับ สมมุตินะนะ นอกจากเขานอนหลับเด็กน้อยปกติเขาบ่อยู่ในรถนะ แต่เขาไปโรงเรียนเขาจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะ หยุดเขาก็บอกว่าหยุดเรียนไปโรงเรียนเขาก็บอกว่าไปโรงเรียนเราจะโกหกเพื่ออะไรเราไม่ได้รวยขึ้น โกหกแล้วรวยเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องซักผ้าต่อเปียกต่อเพิ่นเนาะโกหกแล้วรวยเหรอโกหกไปเพื่ออะไร อย่าใส่ร้ายป้ายสีกันนะเอา วันนี้ค่อยพา เอาน้ำเป้งเข้ากัน เป้งเข้าจักสองเทียพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย ล้างแฟบล้างหยังล่ะเห็นบ่พี่น้องเบิ่งดีๆเห็นบ่แฟบ อ่าเห็นบ่นี่เด้ ล้างจักสองน้ำสามน้ำแล้วค่อยอบแห้งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ไม่ใช่อบแห้ง อบหอมเนาะพี่น้องเนาะ แนวกดก็มีสามเสียนด้วยแหละพี่น้อง มีซัก จะเอากี่นาที แรงธรรมดานิ่มนวล ระบายน้ำปั่นแห้งนะพี่น้องเนาะ ไปปั่นไปเลยเด้เพื่อว่า ให้มันล้างแฟบดีก็บ่ปั่นนะพี่น้อง ปั่นไปเลยนะ ใครอยากบอกพี่น้องว่าเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ใส่ดีดีเลย เอาฝากบอกไปบอกผู้ถามคำนี้ด้วยว่า เจ้าก็ไปขังลูกเจ้าในรถเพิ่งเด้อ คนเฮาถ้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่หวงลูกหวงเต้านะ สัญชาตญาณความเป็นพ่อเป็นแม่บ่มีผู้ใดไปกักขังลูกดอกเด้อ <laughs> อันนี้แบบตลกตลกพี่น้อง ไม่ได้โกรธแล้วก็อยากอยากถามความรู้สึกเขาคืนว่า ให้เขาไปขังลูกเขาดูนะเขาจะเขาจะขังไหม ถ้าคุณรักลูกยังไงฉันก็รักลูกฉันอย่างนั้นนะโอเค อ่ะวันนี้บ่าวเพชรก็สิ ไปดับน้ำแล้วก็มาเปล่งออก ปั้นไปดีเอ็กซี่หานาทีพี่น้อง ให้น้ำแฟบมันออกไปก่อน สายไฟนี่ก็ดีดีเลยสายสาดนั่น ร่วมเป็นสามสายได้ไหม ใส่มาทนขนาด อ๋อ เปล่งน้ำระบาย อืม ระบายไปยังสีเลยเลยพี่น้อง ที่ว่าขุดคลองไว้น้ำก็ไหลไปพุ่น ไหลแล้วก็ไหลลงไปพุ่นเห็นปะ อันการที่ไหลกับบ่ค่อยดีเต็มร้อยแต่ก็ยังดีกว่าบ่เห็ดเนาะพี่น้อง สไตล์ว่าเผ็ดกูนไหลไปใส่ทางขยะลงไปก้นกล้วยไหลลงไปพุ่นละก็จีเซาะลงไปลงมาหากกกล้วยพุ่นนะ อืมเซาะลงไปพุ่นเซาะลงไปพุ่นเลย อืม พี่น้องว่าเวทถามอันนี้พี่น้องเนี่ยเป็นความรู้ ต้นบักฮุ้งคนนั้นมันว่าเป็นหน่วยเขาเข้าใจว่ามันเป็นต้นเถิก แล้วมีพี่น้องคนพิมพ์มาบอกว่า บ่าวเพชรตัดครึ่งไปเลยไม่ต้องกลัวมันตายว่าท่าน ให้ตัดครึ่งไปเลย แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวเมีย มันก็จะเป็นต้นตัวเมียคนว่า มันก็จะมีลูกว่าท่านแม่นอยู่ว่าพี่น้องแต่พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้พิมพ์บอกว่าเพชรในเรื่องผู้ใดมีความรู้ ตอนนี้มันเป็นต้นเถิกเขาว่ามันบ่มีลูกเพิ่นเลยบอกว่าให้ตัดครึ่งออกไปเลยเดี๋ยวมันก็จะมีลูกกลายเป็นต้นตัวเมียว่าท่านแม่นว่าพี่น้องถามผู้ความรู้เนาะ บัดนี้ก็น้ำนั่นผ่านไปแล้วบัดนี้ก็ปิดน้ำอาจจะเปิดน้ำล่างอย่างนี้พี่น้องบัดนี้ คอยถอดปลั๊กเสียบปลั๊กอยู่นี่เลย บ่ต้องย่างไปฮอดหมองพุ่น เขาเฮ็ดแล้วเทียเดียวเขายังไปเขาจังไปดับอยู่พุ่นเลยยังบ่ได้ย่างหลายเที่ยว เอา แต่ยังว่าเพิ่นบอกข่อยมาว่า หรือว่าเพิ่นร้อยข่อยตัดต้นน้ำตายบ่พี่น้องก็ถามเนี่ย อันนี้บ่ได้เว้าตลกได้เว้าอีหลีเลย ต้นบักฮุ่งข่อยมันเป็นต้นเถิกว่ามันบ่มีลูกต้นบักใหญ่น่ะเพิ่นได้บอกว่าให้ตัดครึ่ง ตัดครึ่งนึงออกมาเลย เอาจงเคืองที่มัน ลงไปหาหากมันจงไว้ตัดตะปลายมันออก เดี๋ยวมันก็จะงอกใหม่กลายเป็นต้นแม่ว่าซั่นต้นต้นตัวเมียที่มีลูกไว้กินว่าซั่นพี่น้อง บอกว่าเวทนาเดอร์ในคลิปนี้พี่น้อง โอ้อันนี้เขาเหมือนแบบที่ว่า โอ้สิเหมือนแล้วตอนนี้ น้ำหอมข่อย เอาให้หมดเลย น้ำนี่ก็หอมแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ได้ ว้าว โอเค หมด ปั้นให้มันเข้ากันครับเสียผ้าก่อนแล้วก็สิอบไว้สักสิบนาทีพุ่นล่ะ สิบยี่สิบก็ว่าไป เอา วันนี้กาซี อบไว้ประมาณสิบยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องวันนี้ก็จะมาปั่นนะพี่น้องนะ กอดกัน อืมจากสายยังมาจะใส่พี่น้อง จะมาเข่าแบบนี้ ต้องงัดให้แน่น งัดบ่แน่นนะมันกโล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 ก พี่น้องบอกว่า ถ้าผ้าขาวว่าต้องมาซักใส่กันก็เลยบอกมาซักใส่กันพี่น้อง อืม เออขยัดแน่นๆบ่ดัง ปั้นไม่นี่ละพี่น้อง อ่า อ๋อ ส่งเจ้าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว มันบ่ดังแต่มันก็สั่นแฮง ว่า วันผีเขาสิง อืมการส่งเจ้าเนาะ แล้วพี่น้องที่ว่าบ่เวทเปิดตำหนักบ่ที่ว่าอีกแล้ว สวัสดีครับพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ